เปิดแปลงอาเชิญเด็กๆ ก็ ปล่อยวัวเข้าแทะเล็มพื้นที่ประมาณสองงานนะครับ ก็ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนะครับหญ้าก็เหี้ยนแล้วนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งที่ทำให้งานง่ายเลยครับ คือการใช้เชือกไฟฟ้านะครับ เด็กก็ทำงานได้ ไงเด็กขอมือหน่อย นะครับ วันนี้ก็จะเก็บแนวเชือกนะครับ เพราะว่าผมจะไปล้อมแปลงนู้นนะครับ คือจะไม่ปล่อยทั้งหมดนะครับ จะแบ่งเป็นล็อกสักประมาณ สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตรนะครับ เพื่อให้เขาทยอยกิน คือถ้าจะตัดก็ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา ผมก็เลยจะแบ่งให้เขากินทีละสิบเมตร ขยับขยับมานะครับ เพื่ออะไร เพื่อปิด ปิดโซนเนี้ย แล้วก็ก็ปิดแปลงนี้ด้วย เพื่อจะให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็จะได้กว่าจะกินหมดเนี่ย ก็ทยอยได้สักสองสามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนก็ได้ พอหญ้าได้ยาวประมาณฝ่ามือ ก็จะได้ปล่อยวัวลงแปลงอีกรอบนะครับ ช่วงนี้ทั้งงานครับ งานเยอะ แล้วก็ลูก ก็ลูกสาวกำลังจะเสียบ เอ่อ สอบเข้ามหนึ่งนะครับ ก็ยุ่งๆหน่อย วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็จะไปสอบอีกหนึ่งสนาม แล้วก็จะยังเหลือสอบอีกหนึ่งสนามนะครับ ก็เลยไม่มีเวลา ถ้าปกติมันยาวขนาดนี้ผมก็จะตัดให้วัวแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาแบ่งไปครับ ประมาณสามร้อยกว่าโลนะครับ สามร้อยกว่าโลเพื่อจะเอาไปปลูก ซึ่งปีนี้หน้าแล้งเนี่ย ผมไม่ได้ขายหญ้าเหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ ไม่ได้จำหน่ายเลยนะครับ เพื่อนๆโทรมาก็ปฏิเสธหมดนะครับ ส่วนหนึ่งก็ เลือกตั้งได้นายกใหม่นะครับ แล้วก็ลูกอยู่ช่วงปหกก็วุ่นๆนิดนึง วัวก็เยอะขึ้น ยี่สิบสี่ ตัว ปีหกห้าเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบแปด ตัวผสมไว้อีกประมาณ หก ตัวนะครับ ถ้าล็อตที่ผสมไปสัก สองสาม ตัวถ้ามันติดนะครับ ก็อาจจะได้มีข้อช่วงปลายปีเพิ่มอีก สองสาม ตัว วัวก็จะเฉียดเฉียดสามสิบ ตัวประมาณเนี้ยนะครับ อ่า นะครับ ก็ เออเชือกไฟฟ้าดีนิดนึงครับ คือ นี่ครับ ล้อมไปตรงเนี้ย ผมใช้แค่ใช้เสาแค่มุมแล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ เอ่อมุมอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแค่เนี้ยสามต้นเนี่ย ระหว่างเนี้ยก็รับแรงไม่มากนะครับ มันสามารถประหยัดเสาได้ แล้วก็ทำให้แนวรั้วมันตึงได้ แล้วก็มันสีขาวแดงนะครับ มันสีขาวแดง มันค่อนข้างมองเห็นได้ชัด วัวค่อนข้างที่จะกลัวนะครับ ไม่เหมือนที่เป็นลวดนะครับ ลวดยิ่งเส้นเล็กเนี่ย เล็กขนาดเนี้ยประมาณเบอร์สิบหกได้ สิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ยครับ มันเส้นเล็กแล้วก็ใช้งานไปแล้วมันก็จะเป็นสนิม ขนาดเรามองยังไม่ค่อยเห็นเลย วัว ก็ไม่เห็น เพราะว่าผมไม่ได้ผูก ถุงพลาสติกนะครับ เพราะว่าบางทีล้อมเยอะมันไม่มีเวลาจะผูกก็ เอ่อวัวก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ มันก็อาจเดินชนบ้างอะไรบ้าง แต่สังเกตดูจากที่เราใช้เชือกนะครับ วัวไม่ค่อยจะไปวุ่นวายกับมันนะครับ ก็เท่าที่ทดลองใช้งานมานะครับ ก็ไม่ค่อยขาดนะครับ ไม่ค่อยขาด อาจจะมีเสียหายบ้างนะครับ อาจจะมีเสียหายบ้างจากการอะไรล่ะ เอ่อ เสียดสีแบบเนี้ยนะครับ เสียดสีหรือเราม้วนเก็บ แล้วก็ มีผุบ้างนะครับ ผุนะครับ ผุไอตัวเชือกไนล่อนสีขาวแดงเนี่ยมันผุนะครับ ก็มีมีเสียหายบ้างนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อืม นะครับ ส่วนที่จะใช้งานตรงหัวมุมนะครับ จะเป็นฉนวนแบบเนี้ยนะครับ จะเป็นฉนวนแบบนี้จะใช้งานได้ดี ถ้าจะเป็นฉนวนแบบเนี้ยนะครับ มันใช้ตรงหัวมุมไม่ได้ เพราะว่าใส่แล้วมันไม่ไม่มีที่รับ รับแรงนะครับ มันอาจจะมีหลุดบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นตรงมุมก็ใช้แบบนี้ ระหว่างแนวขนานไปแบบนี้ก็ใช้แบบลูกบอลนะครับ เพราะว่าแบบลูกบอล ถุงหนึ่งห้าสิบตัวประมาณร้อยแปดสิบกว่าบาท ถ้าเป็นแบบสลักเมื่อกี้นะครับ ถุงหนึ่งห้าสิบตัวประมาณสองร้อยห้าสิบบวกนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อใช้เชือกก็ง่ายนิดนึงนะครับ เราใช้แรงงานเด็กให้ทำงานได้นะครับ แรงงานเด็กส่วนถ้าเป็นลวดนะครับ เอ่อทำไม่ได้ครับ บางทีล้อมเป็นห้าไร่สิบไร่ลวดมันหนักนะครับ กว่าจะเก็บเนี่ยก็จะย้ายแปลงแล้วก็ม้วนๆเก็บ แล้วก็เดี๋ยวไปตอกเสาตรงกลาง ก็เดิน เดินจากมุมไปหาต้นไม้ แล้วก็ไปหารั้วอีกทีหนึ่งก็จบแล้ว แล้วก็ย้ายแปลงนะครับ ก็สักประมาณสิบเมตรได้นะครับ เพื่อจะตัด อย่างเนี้ยทำเป็นสองชั้น ตอกเสาเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปหาต้นไม้ ไปนี่วกกลับมา เหมือนเดิม เป็นสองชั้น แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสองชั้น สูงสักประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนนะครับ เอาอยู่แน่นอน วัว วัวส่วนมากเห็นเชือกไม่ค่อยกระโดดนะครับ เตี้ยๆเนี่ย แม้แต่เส้นเดียวเนี่ยไม่ค่อยจะกระโดดข้ามเท่าไหร่ เว้นแต่พวกวัวตัวใหญ่ไม่ค่อยกระโดด แต่วัวตัวเล็กเนี่ยไม่แน่ ครับ ก็ถ้ามีพวกต้นไม้อะไรพวกเนี้ยก็ดูนะครับ อย่าให้เชือกหรือสายรั้วนะครับ ไปโดน เพราะว่าไฟมันจะลงกาว จะทำให้ไฟมัน drop ลงนะครับ กระแสไฟในรั้วมันจะต่ำลง นะครับ โดยเฉพาะพวกลวดหนาม นะครับ ลวดหนามนี่ตัวดีเลย ถ้าไปโดนเนี่ยไฟจะต่ำมากนะครับ ก็รอ เสร็จก็จะเปิด รั้วตรงนี้ให้เข้านะครับ ก็มีแปลงหญ้าก็ดีนิดนึงนะครับ เวลาไป เที่ยวนะครับ ไปงานศพงานบวชงานแต่ง นะครับ หรือจะไปอบรมไปราชการเนี่ยเราก็ยัง เออดูแลวัวได้วัวมีอาหารนะครับ ถ้าไม่มีหญ้าก็ขังคอกไว้นะฝากญาติพี่น้องเออเอาอาหารคนให้เอาฟางให้เอาน้ำให้เขาก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเขาตามปกติ กลับมาก็ซื้อของฝากให้ค่าแรงนะครับ ก็พึ่งพาอาศัยกัน นะครับ ไม่ใช่เลี้ยงวัวแล้วเราไปเที่ยวไปอะไรไม่ได้นะครับ มันก็จะคงไม่แฮปปี้เท่าไหร่ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูลูก ซี วาย ศูนย์เจ็ด
รู้ไหมว่าใคร เป็นคนเก็บใจฉัน